สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ 7 ที่นั่ง SUV นะครับ Everest Sport บวก Package นะครับ คันนี้ก็เป็นแบบสีดำนะครับ ราคาจัดจำหน่ายของ Everest Sport นะครับ ของเราอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับ ตอนนี้อันมีโปรโมชั่นมากมายให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นแบบออกรถเริ่มต้นนะครับ ออกรถเพียง 99,000 บาทเท่านั้นเอง หรือแบบที่ 2 อันมีโปรโมชั่นแบบฟรีชุดแต่งจัดเต็มรอบคันแบบนี้ให้เลยนะครับ หรือแบบที่ 3 เรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ให้ด้วยนะครับ หรือแบบที่4นะครับสุดคุ้มอีกเช่นกันนะครับ มีส่วนลดให้สูงสุดถึง 100,000 บาทเลยนะครับ เดี๋ยวอันพารับชมแนวทางการตกแต่งของ 7 ที่นั่งของ Ford เรากันดีกว่านะครับ คันนี้นะครับเราเลือกชุดแต่งที่เป็นของตัว Victor นะครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลย กระจังหน้าคันนี้เราเลือกใส่กระจังหน้าทรง Raptor นั่นเองมาพร้อมกับตัวอักษรคำว่า Ford แบบนี้นะครับเป็นแบบสีดำด้านนะครับด้านบนเลือกไฟ LED 3 ตำแหน่งแบบสีขาว พร้อมกันกับ Daytime ที่มีมาให้เดิมๆจากโรงงานเป็นแบบสีขาวอีกเช่นกันนะครับไฟหน้าของเราเป็นแบบ LED ให้แล้วนะครับ คันนี้เต็มระบบเลยพร้อมกับ Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน รวมถึงไฟหน้าออโต้อีกเช่นกันนะครับ ด้านล่างรองลงมานะครับ มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะให้ทั้งหมด 4 จุดสำหรับด้านหน้านะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED ให้แล้ว รวมถึงระบบความปลอดภัยนะครับ รถ Ford มีมาให้เยอะจัดเต็มเลยสำหรับ Everest Sport บวก Package นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนนะครับ ระบบประคองรถให้อยู่ภายในเลน แจ้งเตือนเมื่อออกจากนอกเลนนะครับ เรียกว่าเทคโนโลยีของรุ่นท็อปเข้ามาใส่ในคันนี้จัดเต็มทีเดียวเลยนะครับกันชนเราเลือกใส่ชุดแต่งของตัว Victor เป็นแบบสีดำเงาแบบเดียวกับตัวรถนะครับ ใส่คันนี้เรียกว่าเป็นชุดแต่งที่ยอดนิยมนะตอนนี้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถอดกันชนหน้านะครับ ใส่ครอบทับเข้าไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างโดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้ากันเลยนะครับ คันนี้มีคิ้วล้อนะครับที่เป็นคิ้วล้อของตัวชุดแต่ง Victor ล้อแม็กเดิมอัลลอยขอบ 20 นิ้ว คันนี้เราเปลี่ยนใส่ล้อแม็กลายก้านสีดำเงา gloss black แบบนี้ เป็นลายก้านแบบตัว Y จับคู่กับตัวยางเทพนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยเป็นยางจากญี่ปุ่นนะครับ ยางโตโยต้า Open Country ยางตัวนี้เป็น AT หรือ All Terrain นั่นเอง ดอกยางเขาก็จะใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เต็มซุ้มล้อนะครับ มาพร้อมกับสเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 หรือขนาด 20 นั่นเอง ดิสเบรก 4 ล้อ ครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่าจานเบรกใหญ่ ๆ แบบนี้เรื่องการเบรกเนี่ยเอาอยู่นะครับสำหรับรถฟอร์ดช่วงล่างก็เรียกว่าได้ช่วงล่างแบบที่เป็นวัดลิงก์แล้วนะครับ การขับขี่ดีเยี่ยมมาก ๆ เลย เก็บรอยต่อถนนนะครับ เวลาลงสะพานขึ้นเนินเนี่ยนะครับเอเวอเรสต์ของเรานั่งแล้วสะดวกสบายมาก ๆ นะครับ ลดอาการโคลงของตัวรถด้วยนะครับ กระจกด้านข้างปรับเลนแบบไฟฟ้า พับเก็บแบบไฟฟ้า มีกล้อง 360 องศาด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังแบบ Bird Eye View มีไฟส่องสว่างที่พื้น รวมถึง Blind Spot แจ้งเตือนรถในมุมอับ และมุมอับขณะถอยหลังก็มีมาให้ครบถ้วน เบ้ามือจับเป็นแบบสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Smart Keyless นะครับ ล็อกรถ คลายล็อกรถได้เลยนะครับ บันไดเดิมๆจากโรงงานมีมาให้ กันสาดทั้ง 4 จุดที่เราติดตั้งเพิ่มให้ ราวหลังคาสีดำล้วนแบบนี้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะครับ ภายในตัวรถเป็นเบาะหนังให้แล้วนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับคันนี้นะครับ หน้าจอใหญ่ ๆ ขนาด 12 นิ้วให้เลยนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ ช่องในการเก็บของเรียกว่าเยอะมาก แท่นชาร์จไร้สายครบถ้วน สามารถเชื่อมต่อผ่าน Ford Pass นะครับ เช็คตัว ตำแหน่งของตัวรถได้ สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับ คันนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 โหมดด้วย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้โดยสารกันนะครับ นั่งได้ 7 ที่นั่งนะครับ พื้นที่เนี่ยเรียกว่าไม่น้อยเลยไม่เล็กเกินไปด้วยนะครับ หรือเราสามารถพับเบาะและเพื่อวางของได้ด้วย แอร์ตอนหลังมีให้ตั้งแต่แถวที่ 2 แถวที่ 3 นะครับ รวมถึงช่อง USB ก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับ เรื่องความเย็นไม่ต้องกังวลเรื่องขนาดในการนั่งเนี่ยจัดสรรและก็สามารถทั้งวางของแล้วก็ทั้งบรรทุกผู้โดยสารไปได้ครบเลยนะครับ ด้านท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบให้แล้วสำหรับ Everest Sport คันนี้เสริมหล่อด้วยไฟเบรกนะครับคำว่า Everest ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เพิ่มความโดดเด่นนะครับแสงของเขาปัจจุบันเนี่ยนะครับเฉพาะเวลาเบรกอย่างเดียวถึงจะติดนะครับแล้วก็ไม่แยงตาสำหรับผู้ที่ตามหลังของเราด้วยนะครับกันชนท้ายคันนี้เราเลือกเป็นกันชนท้ายของตัว Victor นะครับเลือกท่อคู่แบบเลข 8 แบบนี้ทำเป็นสีดำด้านนะครับเรียกว่าลงตัวเข้ากับด้านหน้าของเราพร้อมกับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกับระยะ 4 ตำแหน่ง ด้านหลังก็มีกล้องมองหลังจากโรงงานมาให้แล้ว ฝาท้ายแบบไฟฟ้ากั้นปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีมาให้นะครับฝาท้ายตัวนี้มีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วย สามารถตั้งระดับความสูงต่ำของฝาท้ายได้ด้วยนะครับ เบาะแถวที่ 3 เราพับอยู่นะครับ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของถาดวางสัมภาระนะครับยางอะไหล่ก็มีมาให้ ภายในเนี่ยเรียกว่ากว้างขวางและก็หรูหรามากๆเลยสำหรับ Everest Sport เหมาะสำหรับเป็นรถที่ใช้งานในครอบครัวนะครับหรือใช้ในกิจการได้เลยนะครับ SUV 7 ที่นั่งของ Ford เรานะครับ อย่างที่อ่านเรียนแจ้งไปนะครับ โปรโมชั่นของเราตอนนี้ดีมากๆเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่น 1 2 3 4 ที่อันเรียนแจ้งไปเมื่อต้นนะครับ ก็สามารถโทรทักเข้ามาสอบถามก่อนการออกรถ Ford นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการออกรถได้เลยนะครับ เรามีบริการตกแต่งให้ครบจบในที่เดียวที่โชว์รูมของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ